สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน วันนี้จะพาไปดักกบ อยู่กับช่องเซียนดริ้งค์เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามดา ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ ใช้เอียดักกบ ไปถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย let's go ไปดูหมายของเรา เอ้ยลื่น <laughs> คนลำบากกับมูลปลา
ชึบชึบ กระชืบ
ขณะนี้ เราอยู่ใน
ป่าชายเลน
รัฐเอเวอร์เกต ตำบลไสออำเภอโนนไทยเอาไม่ใช่ <laughs> อืม เราจะใส่ตรงไหนดี ตรงนี้อันหนึ่งตรงนู้นอันหนึ่งนู่นนู่นนู่นโอเค ตรงนี้แหละ อันหนึ่ง อืม ไม่ได้ใส่นานงาเบี้ยวมั้ย อ่า ได้ละ เราต้องดัดงากันหน่อยหนึ่งเราต้องทำตรงนี้ เวลากบของมันจะได้ ปึ้งปัง โอเค แต่ปะหมอ หนึ่งตัว เอากระโดด เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งไป อย่าพึ่ง
เราได้งูไหม ได้ไหนที่มันได้งู
เป็นหนู
ได้ไหน
หลังบ้าน
เฮ้ย นี่แค่นี้
ตายเสีย
ครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยน้ำสักน้อย นี่ไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวกบมันอาย ไปแผนต่อไป อันที่สอง เอานั่นดีกว่า ลุย นี่นะดูปลาไหล ใบไม้ติดอยู่นะ นี่ก็แม่น ดูนี่ คือยังไงล่ะทีนี้ อย่าลงอย่าลงอย่าลง
โม่โม่โม่
ไม่ได้แอมรัก
กลัวแย่ไม่เนียน
อืม เดี๋ยวมันไม่เนียน ไปกันต่อ มากันตักและเซียนรอดูคืนนี้ ไปลุยกัน let's go โอเคตอนนี้ผมก็ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซียนดริ้งไว้ด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆโอเค let's go ไป ไปครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกบกันเลยดีกว่า ว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่คิดว่าก็น่าจะมีแหละ เฮ้ยหนาว ไป let's go เฮ้ยทุกคน ทำไมมันอยู่สภาพนั้นวะมันมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โหทุกคน มันดันออกได้ อือหือ น่าจะตัวใหญ่เนี่ย โอ้เล่นใส่บูบี้เลยนะ ไปดูกันต่อไป อันนี้มีตัวหรือเปล่า มีจะเออ ไม่มี เหลือแต่ปลาเข็ง ปล่อยมันไป โอ้มีแต่รอยตีนแมว ไอ้ยะ อันนี้ ก็เหลือแต่ปลาเข็ง ตอนนี้ก็ดูมาสามอันแล้ว เดี๋ยวไปดูอันที่สี่อันที่ห้ากันดีกว่าว่าจะมีตัวหรือเปล่า อ้าว ทางลงทางไหนเนี่ย นี่ลงทางนี้โอ้ ไป อันนี้ ก็ไม่มีตัว โอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หมายที่สองของเรา นี่สภาพเบาะ ไปดูอันแรกกันเลยดีกว่า นี่อันแรกของเรา มีตัวหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่า เจิบเจิบ อ่ะนิ่งกริบเลย มีตัวไหม ไอ้จ้า รู้สึก รู้สึกเหมือนจะเคยรู้สึก นี่ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มฮะ สวยๆเลย เอาละหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวไปดูอันที่สองกันเลยดีกว่า ไป มันติดยังไงสิพอได้มีกำลังใจดักเฮ้อ ร้อนมาก <laughs> ตื่นสายวันนี้ โอ้ย อันนี้ล่ะ โอ้ กระโดดลงน้ำไปแล้วหนึ่งตัว เข้าเยียสักตัวไหม อึบ อ้าวอันนี้ก็มีตัวครับท่านผู้ชม เอาสองตัวแล้วครับ สองตัวแล้วสองตัวแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็เซียนดริ้งอ่ะอ่ะสองตัวแล้ว ดิงดิงทิงทิง เดี๋ยวอันสุดท้าย เรื่องสุดท้ายกันเลย ได้อีกสักตัวนะกำลังดีเลย พอได้ต้ม อ้าวหาย เอ้ย หายอีกแล้ว หายไปได้ไง เอ้า เฮ้ย หายไปได้ไงวะ ทุกคน ผมตักไว้ตรงนี้หาย หายเฉย โอเคทุกคน หาไม่เจอ ก็มีแค่สองอัน ได้แค่สองตัว ไม่ไหว หาไม่เจอ ไม่อยากลงน้ำด้วยหนาว เฮ้ย จะได้อ่ะ อาจจะได้ตัวที่สามก็ได้ ไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเซียนดริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน ได้กบสองตัว